สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนการแทรกรูปภาพลงในรูปร่างโดยใช้โปรแกรม PowerPoint มีวิธีง่ายๆดังนี้นะคะ อันดับแรกเปิดโปรแกรม PowerPoint ขึ้นมา คลิกแท็บ Insert จากนั้นคลิก Picture แล้วเลือก This Device แล้วเลือกรูปภาพที่เราเตรียมไว้ คลิกที่รูปภาพกด Insert สามารถเพิ่มขนาดหรือลดขนาดรูปภาพได้กดที่ Ctrl แล้วย่อขนาดหรือเพิ่มขนาดที่เราต้องการ จากนั้นคลิกที่ Insert คลิก Shape แล้วเลือกวงกลมเพื่อวาดลงในรูปภาพ คลิกขวาที่รูปร่าง แล้วเลือก Format Shape เราก็จะได้แท็บเมนูขึ้นมา คลิกแท็บ Fill คลิก Feather or Text Fill คลิก Insert คลิก From a File แล้วเลือกรูปภาพที่ต้องการ คลิกที่รูปภาพแล้วกด Insert จากนั้นไม่ต้องการเส้นขอบ คลิกที่รูปร่าง คลิกแท็บ Home แล้วเลือก Shape Outline แล้วเลือก No Outline ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ